อันนี้ทุกคนจะได้ยินเสียงผมชัดขึ้นแล้วก็ดังลั่นเลยนะครับ ถ้าผมกด boost เข้าไปเนี่ยมันจะลั่นกว่าเดิมฮัลโหล ประมาณนี้นะครับ
โอเคครับผมวันนี้นะครับเปิดประเด็นคลิปแรกเลยนะครับผมก็ห่างหายไปนานนะครับไม่ได้ทำคลิปเลยนะครับผมเนื่องจากว่าผมนะครับเพิ่งเรียนจบป.ตรีนะครับผมก็วันนี้นะครับจะมาสอนการ boost ไมค์นะครับโดยใช้โปรแกรม Clowfish VoiceChanger เหมือนเดิมนะครับผมก็ส่วนตัวเลยนะครับอันนี้ส่วนตัวเลยนะครับผมคือผมใช้แอปอันนี้นะครับมาตลอดนะครับผมคนอื่นจะใช้อะไรก็เรื่องของมันนะครับผมคือกูใช้ของกูอย่างนี้นะครับก็อย่างแรกนะครับเข้า Google ครับผมพิมพ์ไปเลยครับผมเดิมๆ Clowfish VoiceChanger Download นะครับ เดี๋ยวลิงก์อะไรนะครับเดี๋ยวผมจะให้ใต้คลิปนี้แล้วกันนะครับผมก็คลิกลิงก์ที่ผมให้มาแล้วกันนะครับ <coughs> แล้วก็กดที่ดาวน์โหลด now ได้เลยนะครับแล้วก็เลือกเป็นอันนี้นะครับ64 บิต นะครับ กดตามกูเลยนะครับผม ไม่ต้องเลื่อนไปไหนนะครับกดโหลดไปครับ โฆษณาอะไรไม่ต้องไปสนใจนะครับ กดไปครับผมแล้วเราก็เลือกโฟลเดอร์นะครับกูไว้ที่ดาวน์โหลดนะครับ นี่นะครับกด save นะครับ หลังจากนั้นนะครับมันก็จะมาอยู่ในดาวน์โหลดของเราจากนั้นนะครับปิดไปก่อน เราก็ run โปรแกรมขึ้นมานะครับ กด next กด run กดติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับผมกด next กดวางโฟลเดอร์ที่คุณจะวางนะครับว่าวางในไหนไดซีไดดีนู่นนี่นั่นนะครับผมก็ คือตอนนี้ผมติดตั้งไปแล้วสมมติผมติดตั้งเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ได้มาแล้วปุ๊บติดตั้งตัวนี้นะครับอย่างแรกเลยนะครับกด double click ขึ้นมานะครับ คลิกขึ้นมานี่นะครับ จากนั้นนะครับไปที่ Setup นะครับแล้วก็ System นี่นะครับตัวแรกนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เรา ดูว่าเราใช้ไมค์อะไรนะครับอันนี้สามารถดูได้นะดูได้นะครับ อันนี้ผมใช้เป็นไมโครโฟน Razer Mini นะครับ License ที่อะไรอ่าน Siren อะไรสักอย่างมินินะครับผมตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดใครไม่รู้ชื่อยี่ห้อไมค์ตัวเองนะครับคลิกขวาที่ลำโพงนี้นะครับขวาล่างนะครับแล้วก็ไปที่ Sound Setting นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมา นี่นะครับ More Sound Setting นะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาดูนะครับเป็นrecording นะครับตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดเป็นไมค์ติ๊กถูกตัวนี้คือเป็นไมค์ของเรานั่นเองนะครับผมใช้เป็นไมค์ Razer Seiren Mini นะครับตัวนี้นะครับ ก็ <coughs> นี่นะครับถูกต้อง จากนั้นนะครับเรากด remove ก่อนนะครับ มาที่ SFX นะครับตัวนี้ แล้วก็กด install ไปที่ไมค์ที่เราใช้นั่นเองนะครับผมกดนะครับกด close ไปเลยนะครับเราลองเช็คเสียงตัวเองก่อนนะครับว่าไมค์เราติดหรือเปล่านะครับผมมาที่ Hear Microphone สวัสดีครับสวัสดีครับ ติดนะครับผมก็ คลิก double click ขึ้นมานะครับไปที่ set voice changer เดี๋ยวเราปิดก่อน แล้วเราฟังเสียงนี้ไปเลยนะครับอันนี้เป็นระบบที่ผมจูนขึ้นมานะครับ นี่นะครับปรับเบสได้นะครับ เดี๋ยวผมปิดนี้ก่อนปิดฟังเสียงตัวเองก่อนนะครับผมจะอธิบายก่อนนะครับว่าโปรแกรมตัวนี้นะครับมีเสียงอะไรบ้างนะครับผมก็หมวดแรกเลยนะครับอันนี้นะครับจะเป็นเสียงแบบพวกเอเลี่ยนเสียงแบบเสียงแหลมเสียงกระรอกเสียง robot เสียงอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะอยู่ในนี้นะครับ แล้วเราก็สามารถปรับจูนได้ custom ผิด custom เฮียไม่รู้นะครับตัวนี้นะครับเราสามารถถ้าเกิดเราปรับไปซ้ายเนี่ยเสียงมันจะต่ำนะครับไปขวามันจะสูงนะครับเสียงแหลมเสียงกระรอกนะครับปรับได้นี่คือจูนได้นะครับ ที่ผมใช้เสียงเคโทก็ปรับไปทางซ้ายนะครับปรับไปทางซ้าย
อย่างนี้นะครับนี่ผมปรับอย่างนี้นะครับสวัสดีครับเคโทนะครับผมนี่นะครับ
ผมจะปรับเป็นเคโทสก็คือปรับไปทางซ้ายนะครับถ้าไป
ขวาก็จะเป็นเสียงแหลมไอ้คุยสวัสดี
ประมาณนี้นะครับ
ก็ถ้าอยากให้จูนเหมือนเดิมก็ไปที่ 0.00 นะครับ ผมจะบอกแค่ที่ผมใช้เป็นหลักนะครับส่วนไอเนี้ยผมใช้ไม่เป็นนะครับบอกยอมรับเลยว่าใช้ไม่เป็นนะครับ ไอพวกนี้ใช้ไม่เป็นนะครับ มาที่ส่วนตอนนี้นะครับ Microphone Setting คือสมัยก่อนเนี่ยสมัยเมื่อปีที่แล้วเนี่ยไอ้ boost เนี่ยมันยังไม่มี boost default เนี่ยมันยังไม่มีนะครับถ้าเกิดเราปรับ boost เนี่ยมันก็เสียงดังนะครับฮัลโหลฮัลโหลจ่อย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 เสียงมันจะลั่นนะครับผมเสียงก็จะเริ่มลั่นแล้วถ้าเกิดว่าอยากได้เสียงพวกสัตว์พวกเอเลี่ยนเนี่ยก็ไปปรับ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลไอ้เหี้ยตัวร้าย FiveM โนหนึ่งเว้ยสาย
ไม่อยากใช้เสียงมันแล้วนะครับมาคลิกที่ตรงนี้นะครับผมมา reset เดิมนะครับ ไอตัว sens ไอนี้นะครับเหมือนเป็นอารมณ์เหมือนว่าเป็น ตัดเสียงรบกวนนะครับถ้าเกิดเราปรับสูงเนี่ยเสียงลมเสียงอะไรเงี้ยมันก็จะไม่ได้ยินนะครับแต่เสียงมันก็จะตัดเกินไปเสียงมันจะหายเกินไปเนี่ยผมประมาณ ไว้ประมาณนี้พอนะครับอันนี้คือเบสนะครับถ้าเกิดจะให้เสียง boxing เลยเสียงแบบเฮียจ่อเฮียแบงจ่อเสียงแบบทุ้มๆหน่อยนะครับก็ปรับเบสขึ้นมาสูงๆหน่อยนะครับแบบ เฮียจ่อไป เป็นพ่อแม่ลูกกับบ้าแต่งงานชูวิบาป้าเฮีย แต่ถ้าเกิดจะให้เสียงแบบว่าแหลมๆหน่อยนะครับก็ปรับไปซ้ายนะครับเสียงมันจะใสๆหน่อยนะครับผม ก็ ไอตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็น จะทำให้เสียงมันชัดขึ้นนะ อันนี้นะ ถ้าเกิดไปหลังก็จะแบบเสียงมันจะไอ้นี่หน่อยปะเสียงมันจะแบบไม่ค่อยได้ยินมะเสียงมันจะแบบนั้นถ้าเกิดมานี่เราจะเสียงมันจะแบบใสๆนิดนึงนะครับ ก็ <coughs> ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ การที่จะ boost ไมค์นะครับผม อันนี้จะเซตในโปรแกรมก่อนนะครับ เซตในโปรแกรมก่อน ก็เรามาที่ boost ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดปรับ100ไปเลยเนี่ย มันจะฟังไม่รู้เรื่องนะครับ มันจะฟังไม่รู้เรื่อง เสียงมันจะแบบโอ้โหอะไรเงี้ยครับผม ก็เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ก็เซตไปที่เดี๋ยวผมเซตนี้ก่อนลำโพงก่อนนะครับ ขวาล่างนะครับ มาที่ Sound Setting นะครับ แล้วก็มาที่นี่นะครับ มาที่ More Sound Setting แล้วก็มาที่ Recording แล้วมาที่ไมค์เรานะครับ และคลิกขวา แล้วก็ตัวล่างสุดนะครับ ไปที่ Level นะครับ ตอนนี้ผมปรับอยู่ที่ 65 นะครับ คือมันยังไม่ลั่นนะครับ มันยังไม่ลั่น ผมจะปรับสักประมาณ100เลย100เลยอะแล้วก็โอเคไปนะครับ อันนี้ทุกคนจะได้เสียงผมชัดขึ้นแล้วก็ดังลั่นเลยนะครับ ถ้าผมกด boost เข้าไปเนี่ยมันจะลั่นกว่าเดิม ฮัลโหล ประมาณนี้นะครับ ผมขอปรับออกก่อนนะครับ ปรับก่อน ปรับเดิมก่อน หลังจากที่เราเซตอะไรเรียบร้อยแล้ว เซตโปรแกรมข้างนอกเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเข้า FiveM กันแล้วนะครับผม แล้วผมจะไปสอนการใส่โค้ดอีกทีหนึ่งใน F8 นั่นเองนะครับผม ตอนนี้นะครับผมก็ได้เข้าเกมมาแล้วนะครับผม ก็ตอนนี้ที่ทุกคนได้ยินเสียงผมเบานะนั้นผมได้ทำการปิดเสียงไว้นะครับผมก็คือว่าถ้าเกิดเดี๋ยวผมเปิดไปเนี่ยมันจะฟังไม่รู้เรื่องนะครับผมก็อย่างแรกครับ F8 ขึ้นมานะครับผม แล้วก็วางโค้ดที่ผมให้หน้าจอไว้นี่ครับไปใส่ใน F8 นะครับผมก็คือ set voice intent music นั่นเองนะครับผมพอใส่ปุ๊บเราก็ enter เลยนะครับเท่านี้นะครับผมก็สามารถจะทำให้ไมค์เราเนี่ยไม่จมแล้วนะครับผมก็คือว่าเวลาเราฟรีไมค์เราจะแรปด่าใครครับไมค์จะไม่จมนะครับถ้าเกิดว่าไม่ใส่โค้ดเนี่ยเสียงมันจะแบบอู้อู้เสียงมันจะแบบเสียงมันยังไม่ปลดล็อกอะ่ะถ้าเกิดใส่โค้ดนี่ไปมันจะปลดล็อกเสียงเลยมันจะแบบลั่นเข้าไปอีกอ่ะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองครบวงจรนะลองเปิดโปรแกรมนะครับลองเปิดโปรแกรมนะ
ฮัลโหลมันได้ยินไหมสได้ยินไหมฮัลโหลมันได้ยินไหมจ่อยแม่งเลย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 ไม่ใช่ไม่ได้ยินไหมสักทีแม่งเลยจ่อย
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็การสอน boost ไมค์นะครับ ยังไงนะครับได้ไม่ได้ลองคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์นี่ดูนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมแล้วกด Subscribe ด้วยครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม Let's go.